อาเคียวเราวันนี้มาเอาเมนูอย่างดีค่ะ
เอาชามะนาว
เจ้าชามะนาว
เจ้า เจ้า สวยนมเยอะ
ชามะนาวบ้าน กะใส่นมเยอะๆอ่ะเปิ้ลมาใส่กัน ลุงจะเอาหยัง
ๆชามะนาว
ชามะนาว
เจ้า
ก็ชามะนาวเปิ้ลมาใส่นมอ้ายอาเคียวว่า มาแต่เจ้า
หันแล้วหัวใจจะวาย
อะจืบโอ้แบบว่าคิงนี่การงานที่มาย่าเนาะมาเฝ้านี่เลยเนาะ
เออ
โอ้ จริงนี่มันใจธรรมดาเนอะ
เนี่ยใดอ่ะน้องเปิ้นงามอ่ะ
โอ้น้องงามโอ้โห
เออ
ลูกค้าเพียบเลย
แม่น
วันหนึ่งนี่หมุนเวียนมาประมาณสองแสนคน ต่อวันเฉพาะพ่อจายนะ มหญิงนี่ซ้อหามามีเลยส่วนมากมีแค่พ่อจายล้วนๆ
สองแสนคนน่ะโป้ที่ยัง
อ้าว อ้าวถึงนะ
มันไปถึง
ถึงก่ะพ่อจายก็ใจถนนเส้นนี้อ่ะ
มาถึง มาถึง ทิ้งลงหน้าปะกี่คน
ก็มีที่หานี่สี่
เออ
ปูนสามเจ็ด แปด
ได้ทิ้งว่าเป็นแสน
แปดขิงก็ถึงเออ
มาถึง
ถึงคน เดี๋ยวถามเพื่อน ป่าหน้านี่มาสี่ โอ้โหทโมสองโอ เดี๋ยวถามน้องค่ะอาจะถามมาได้เนอะวันหนึ่งเนี่ยลูกค้าเฉพาะพ่อจายเนี่ยสองแสนคนมีก่อน
พึ่งยุค
อ่า สองแสนคน
ค่ะลุงชัยกับแซนแล้วค่ะการลุงชัยเนี่ย
นี่นะ
แสนอะไรอย่างแสนสาหัสเนี่ยกะ
อ่าหนึ่งในสองแสนคนเป็นว่าอันนี้เรื่องจริงเลยต่อวันนะครับ ต้องมาพอคนเดียวนะครับชาไหมนะครับ ยอดคนซื้อยอดคนแวะเวียนมาอุดหนุนร้านนี้นะครับน้องนี้นะครับ สองแสนคนต่อวัน
มันไปถึงห้าอย่าง
อ้าว อ้าวนี่ยังมาถึงอ่ะ
ร้อยคนยังมาถึงที่เนี่ย
โอ้
ทิ้งลงนะปะ
ก็บาเดียวนี้มาถึงหมายความว่าเป็นการหมุนเวียนมาซื้อแล้วก็ไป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 
ไปตายนะค่ะ
อ้าว
มาซื้อแล้วไปมาซื้อแล้วไป
อ้าว
ไปตายแล้วครับ
บ้าไปเลยเพื่อนมาซื้ออะของมันล้ำแล้วก็แม่ค้างาม เนาะ
เออห้ามมาเถียง
เออ แล้วบัดเดี๋ยวนี้คุณก็มาหาเพื่อนดึงวันเนี่ย
เออ
ถ้าบ่ล้ำถ้าบ่แงม
เออ
อันนี้หมายความว่าเพื่อนฮ้องว่าอาหารทางตาตัว อาหารทางร่างกายตัว
แม่น
มันชีวิต มันจะดู มีสีสัน
แม่น
สมมติว่า อย่างลุงชัยจะตายเนี่ย แถมสามวันลุงชัยจะตายเนี่ยลุงชัยมาซื้อน้ำร้านนี้ได้หันแม่กาเนาะภูเขาไฟได้เฮาบ่ได้หันเฮาก็หันภูเขาเอ่อฟูจิเนาะ
ไม่ขี้งูมันตายฮะกะ
เออบัดใจ
ฮะสามวันจริงว่าให้ตาย
พอถ้าลุงชัยมาซื้อน้ำร้านนี้มาพอแม่การ้านนี้ลุงชัยสามารถมีอายุยืนยาวไปแหมสาวปีเข้าใจก็เพราะฉะนั้นแล้วต้องมาป้อใจตังเหนือเนี่ยป้อใจต้องมามาซื้อมาแวะซื้อมาอุดหนุนน้องเพื่อนเนอร์ครับผมขอบอยู่ในหนึ่งในสองแสนนั้นโอเคจัดมาแจมแจมใส่นมเยอะๆ
เออ น้องให้เขาว่าง่ายพอกำเนาะ
โหอ้ายนี่มันมาทะลึ่งอะอย่างเนี่ยขอวาบอะอย่างเจ้าวาบหรือเปล่าวาบมันก็ค่ะ
ว่า
วาบ
ขออย่างนี้ขออย่างนี้ขอวาบอีกอ่ะ
ฮะก็อู้เหรอ
ถึงว่าขอวาบเปิ้ลขอวาบเปิ้ลก็ตายอ่ะขอวาบได้อย่างไรขอวาบครับผมจะไปลืมนะครับแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะครับชาไหมภูเขาไฟสารภีใครที่ยังไม่เคยหันภูเขาไฟนะครับเชิญอาจืบที่หันหรือยัง
อ่านแล้ว